พลังรักแห่งสายลม จักรวาลต้องการอยากจะสื่อสารอะไรกับคุณในวันนี้นะคะ เป็นการอ่านแบบพลังงานรวมนะ เพราะฉะนั้นพลังงานก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับคุณเลยนะคะ โปรดใช้สติแล้วก็วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะ รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะเพื่อนๆ ไพ่ใบนี้เจ็ดไม้เท้าค่ะ เพื่อนๆดูหน้าไพ่นะ ผู้ชายคนนี้เขาค่อนข้างที่จะยืนหยัดแล้วก็ต่อสู้เพื่อตัวเองนะคะ เป็นคนเก่ง เป็นคนมีความสามารถ เป็นคนที่สามารถทำอะไรคนเดียวได้โดยที่ไม่บ่นนะคะ แล้วก็ไม่ขอความช่วยเหลือใครด้วย ต่อให้มีปัญหาที่พุ่งเข้ามาหาคุณแบบว่าร้อยแปดพันเก้าเนี่ย คุณก็ยืนหยัดนะคะ แล้วก็สู้มันด้วยสองขาสองแขนของคุณ แล้วก็หนึ่งสมองของคุณเสมอเลย ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของคนเก่งค่ะ คุณเนี่ยเป็นคนที่เข้าใจชีวิตเลยนะว่าชีวิตคุณอาจจะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะคะ แล้วก็บางช่วงบางเวลาเนี่ย เราทุกคนอาจจะต้องเผชิญหน้ากับความเหนื่อยล้า ความผิดหวังเนาะ มันเป็นเรื่องธรรมดานะคะ แต่บางครั้งเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ย ทำไมทุกสิ่งทุกอย่างมันถึงถาโถมเข้ามาหาเราแบบไม่มีที่สิ้นสุดอะไรอย่างเงี้ย ถ้าคุณเคยผ่านประสบการณ์แบบนี้มา หรือว่ากำลังเผชิญหน้ากับช่วงเวลาแบบนี้อยู่นะคะ แม่หมออยากจะบอกคุณนะคะว่าคุณไม่ได้อยู่เพียงลำพังนะนะคะ คุณมีพลังแล้วคุณก็มีความสามารถมากกว่าที่คุณคิด คุณเก่งมากๆเลยค่ะ ที่คุณสามารถสู้แล้วก็ยืนหยัดนะคะ ด้วยตัวคนเดียวมาถึงจุดนี้นะ คนหลายร้อยล้านคนทุกคนบนโลกใบนี้ที่เขาเผชิญหน้ากับความผิดหวังแล้วก็ ความยากลำบาก แล้วก็อาจจะโดดเดี่ยวบนเส้นทางของชีวิตนี้ก็ได้ค่ะ เพียงแต่เขาอาจจะมีประสบการณ์ที่ไม่เหมือนเรา แล้วก็อยู่คนละที่ คุณก็เลยไม่รู้ว่ามันมีคนที่ต้องเผชิญหน้ากับเรื่องราวแบบนี้เหมือนกับเราด้วย เพราะฉะนั้นอยากให้คุณเนี่ยให้กำลังใจตัวเองเยอะๆนะคะ โชคชะตาแล้วก็จักรวาลเนี่ยไม่ได้ไม่เข้าข้างคุณนะเพียงแต่เราทุกคนเนี่ยถูกส่งมาให้ก้าวข้ามผ่านบทบาทนะคะ แล้วก็บทเรียนบางอย่างในชีวิต เพื่อที่คุณเนี่ยจะได้ไม่ติดค้างอะไรใครนะคะ เพื่อที่คุณน่ะจะได้ไม่ต้องกลับมาแก้ไขอะไร คุณจะได้ใช้ชีวิตแล้วก็ไปต่อ ไม่ว่าจะเป็นภพชาตินี้หรือภพชาติหน้านะคะ ขอแค่คุณเนี่ยทำทุกอย่างแก้ปัญหาทุกอย่างอยู่บนความดีนะคะ อยู่ในการทำดีคิดดีพูดดี แม่หมอเชื่อว่าคุณจะสามารถผ่านทุกอย่างไปได้แน่นอนนะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ The Justice โอ้โห เห็นไหม ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของอ่าธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุมเนาะ คุณเป็นคนที่ใช้ความคิดอะในเรื่องของตรรกะการวางแผนนะคะ การเอาตัวรอด การแก้ปัญหา เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้มันเหมาะกับคนที่ใช้ความคิดในการแก้ปัญหาที่ดี มีการวางแผนที่ดี เป็นคนที่ทำอะไรเนี่ยคิดถึงตัวเอง แล้วก็คิดถึงผู้อื่นเสมอ ไม่เอาเปรียบใคร แล้วก็ไม่กล่าวโทษใคร เดินบนหนทางของตัวเอง แล้วก็ไม่ขอความช่วยเหลือใครด้วย ถ้าคุณไม่จำเป็นนะคะ เป็นไพ่ของคนที่ไม่ได้หยิ่งในศักดิ์ศรีหรอก แต่ว่ารักศักดิ์ศรีมากๆเลยนะคะ เหมือนคุณเข้าใจว่าบางครั้งเนี่ย คนเรามันก็ต้องหยุดพักเพื่อฟื้นฟูตัวเองเนาะนะคะ แล้วการที่เราหยุดพักเนี่ยหรือว่าการที่เราไม่ต้องพยายามต่อสู้อยู่ตลอดเวลาเนี่ยค่ะ มันไม่ได้ทำให้คุณแบบหมดแรงหรือหมดกำลังใจนะ แต่การหยุดพักมันหมายถึงว่าคุณได้ให้เวลาให้โอกาสตัวเองได้ฟื้นฟูร่างกายแล้วก็จิตใจตัวเองค่ะ เพราะฉะนั้นไพ่ The Justice เนี่ยอยากให้คุณเนี่ยลองหาโอกาสนะคะ สัก สองสาม วันในการพักผ่อนออกไปเดินเล่นอ่านหนังสือ ฟังเพลง ทำอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกดีเนี่ย ให้คุณได้ให้เวลาตัวเองได้หายใจแล้วก็ชาร์จพลังเพื่อก้าวต่อไปนะคะ บางสิ่งบางอย่างมันเกิดขึ้นเราก็อาจจะตั้งคำถามว่ามันไม่แฟร์เลยทำไมจะต้องเกิดขึ้นกับฉันคนเดียว ทำไมฉันจะต้องเจอเรื่องราวแบบนี้อยู่เรื่อยๆซ้ำๆไป ไม่เป็นไรค่ะ The Justice เนี่ยมาบอกคุณว่า การที่เราทำดีเนาะเราก็ต้องได้ดีนะคะ บางสิ่งบางอย่างที่มันเกิดขึ้นกับเราไม่ได้หมายความว่าคุณทำไม่ดี เพียงแต่เขาต้องการให้คุณเนี่ยนะคะ เรียนรู้ความสามารถแล้วก็ศักยภาพของตัวคุณเองว่าคุณจะสามารถผ่านเรื่องราวแบบนี้ไปได้ไหม แล้วจะผ่านมันไปยังไง คุณจะผ่านมันไปด้วยความ โมโห โกรธ โทษคนนู้น โทษคนนี้นะคะ ด่าทอต่างๆนานา หรือคุณจะผ่านไปด้วยพลังงานของ The Justice ที่เข้าใจว่าโอเคถึงเวลาของมันเนี่ยเดี๋ยวทุกอย่างก็ดีขึ้นเอง เราทำดีเราต้องได้ดี อาจจะไม่ใช่ตอนนี้แต่คุณเชื่อแล้วก็มีศรัทธาในเส้นทางแล้วก็ศรัทธาในการกระทำของคุณเองประมาณนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นทุกอย่างเราเลือกได้นะทุกคน เราเลือกที่จะตอบสนองต่อปัญหายังไงเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ ไพ่สองดาบเนาะก็บ่งบอกว่าเพื่อนๆเนาะบางคนอาจจะเคยอยู่ในช่วงเวลาของการ ไม่ยอมรับอะว่าเอ้ยชีวิตทำไมมันถึงต้องมีแบบสิ่งที่มันแบบขรุขระเกิดขึ้นในชีวิตเราด้วย หรือว่าบางทีไม่รู้จะเลือกทางไหน ไม่รู้จะทำยังไง ไม่รู้จะตัดสินใจยังไงดีในชีวิตนี้ แต่ไพ่สองดาบขึ้นมาอยากจะบอกคุณนะคะว่าให้คุณยอมรับว่าความเหนื่อยเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิตเนาะ เราทุกคนก็เป็นมนุษย์ใช่ไหมคะ แล้วก็การที่เราเหนื่อยล้าเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติเนาะ ไม่ต้องไปกดดันตัวเองมากเกินไปค่ะ ไม่ต้องไปทำเหมือนเราเนี่ยเข้มแข็งตลอดเวลาเนาะ คุณสามารถอนุญาตให้ตัวเองอ่อนแอได้นะ ร้องไห้ได้ค่ะ แล้วก็อนุญาตให้ตัวเองรู้สึกหมดแรงได้บ้าง มันไม่ใช่เรื่องผิดนะทุกคน เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่สิ่งที่ทำให้คุณด้อยค่าหรืออะไรเลย ถ้าคุณจะยอมรับว่าเราเหนื่อยนะคะ หรือบางสิ่งบางอย่างมันไม่โอเคในชีวิตเรา แต่การที่เรายอมรับเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของการเติบโต แล้วก็การเดินทางที่มีความหมาย แล้วก็การเดินทางที่มีคุณภาพบนเส้นทางนี้นะคะ เพราะเมื่อไหร่ที่เรายอมรับว่าเราเหนื่อยเนี่ย เราจะรู้ศักยภาพของตัวเองเลยว่าโอเค เราต้องหยุดก่อนยังไปต่อไม่ได้ แต่ตราบใดที่เรายังดันทุลังกับบางสิ่งบางอย่าง ทั้งๆที่เราไม่ไหวเนี่ย มันไม่ได้นะคะทุกคน เพราะว่าผลลัพธ์มันอาจจะ ออกมาไม่ดีแบบที่เราต้องการให้มันเป็นก็ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องรู้กำลังตัวเองก่อนนะคะ กำลังกายกำลังใจเนี่ยต้องทำงานไปพร้อมกันเนาะ มันถึงจะสามารถนำมาซึ่งความสำเร็จให้กับคุณได้นะคะ เห็นไหม Knight of Swords ค่ะ เมื่อไหร่ที่คุณเลือกได้ คุณชาร์จพลัง คุณฟื้นฟูตัวเองเนี่ย คุณก็จะเป็นพลังงานของ Knight of Swords ค่ะเพื่อนๆ บางทีเราต้องมองย้อนกลับไปดูนะคะว่าเวลาที่คุณผ่านมาเนี่ย คุณผ่านมาไกลมากแค่ไหนแล้วในชีวิตเนาะ บางครั้งบางทีเรามัวแต่มองไปข้างหน้าจนลืมไปว่าเราผ่านอะไรมาบ้าง ลองมองย้อนกลับไปแล้วก็ดูซิว่าคุณเคยเผชิญหน้ากับอุปสรรคอะไรมาก่อน แล้วคุณก็ผ่านมาได้ทุกครั้งใช่ไหมนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณสามารถก้าวข้ามผ่านความยากลำบากในอดีตได้อะ มันก็หมายความว่าคุณมีพลังแล้วคุณก็สามารถที่จะทำได้อีกครั้งค่ะ แล้วคุณก็จะผ่านช่วงเวลายากๆในชีวิตไปได้เหมือนกัน ถ้าคุณผ่านมาได้ในอดีตอะ ทำไมคุณจะผ่านมันไม่ได้อีกนะตอนนี้เพื่อนๆ แม่หมอเข้าใจเลยนะ บางทีที่เรามีอะไรที่มากดดันเยอะๆอะ เราอาจจะแบบฉันจะผ่านตรงนี้ไปได้ยังไง มันจะเป็นไปได้ยังไง มันมีคำถามแบบนี้อยู่ แม่หมอก็เคยเป็นนะคะ แต่เชื่อเถอะว่าคุณผ่านไปได้ แล้วคุณก็จะผ่านมันไปได้ทุกครั้ง ขอแค่คุณอย่าหยุดเชื่อนะคะ ในตัวเองแค่นั้นเองเนาะ ใบต่อไปนะคะ ไพ่สองถ้วยเนาะ คุณอาจจะได้รับการช่วยเหลือนะคะ หรือว่ามีมิตรภาพดีๆเข้ามาช่วยเหลือคุณก็ได้ ถ้าคุณแบบมีช่วงเวลาที่ยากลำบาก หรือว่าคุณกำลังต่อสู้กับอะไรสักอย่าง คุณอาจจะได้เจอใครสักคนที่หยิบยื่นความช่วยเหลือมิตรภาพดีๆ กำลังใจนะคะ หรือว่าความปรารถนาดีให้คุณก็ได้ เห็นไหมเนี่ย สองถ้วยเนี่ยเขากำลังแลกถ้วยกัน ถ้วยเนี่ยบ่งบอกถึงอารมณ์และความรู้สึกนะคะ เพราะฉะนั้นแม่หมอเชื่อว่าถ้าคุณอยู่บนเส้นทางที่ดีเนี่ย จักรวาลเขาอาจจะ เหวี่ยงใครสักคนนะที่เข้ามาสนับสนุนคุณในเรื่องของการแนะนำการไกด์ไลน์ก็ได้ค่ะ ซึ่งมันเป็นเรื่องราวที่ดีๆ เพราะฉะนั้นลองเปิดโอกาสนะคะ หรือว่าลองเข้าใจแล้วก็เรียนรู้กับการเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตเรา ถ้ามีใครเขาหยิบยื่นความช่วยเหลือมาให้ ถ้ามันไม่เหนือบ่ากว่าแรงก็ยอมรับการช่วยเหลือนั้นเพื่อที่คุณเนี่ยจะได้ก้าวข้ามผ่านปัญหาบางอย่างไปได้นะคะ อาจจะเป็นเพื่อนก็ได้ ครอบครัวก็ได้นะ ใครก็ได้ค่ะที่ เขาจะเข้ามาช่วยเหลือเราที่คุณอาจจะได้พบเจอในช่วงนี้เนาะจากหน้าไพ่นะคะ เดี๋ยวดูกันต่อนะ พลังรักจากสาย โอ้โห จากสายลมนะคะ Queen of Wands ไพ่ใบนี้เห็นไหม ไม่มีทางยอมแพ้อยู่แล้วค่ะ เจอเรื่องอะไรก็ผ่านไปได้เสมออยู่แล้วนะ คุณเป็นคนแบบมั่นใจในตัวเองนะ แล้วก็ รู้สึกว่าคุณไม่เปรียบเทียบตัวเองกับใครแล้วตอนนี้ค่ะ บางทีหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้คนเราหมดกำลังใจเนี่ย มันคือการที่เราเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นในสังคมมากเกินไปอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราเห็นคนอื่นประสบความสำเร็จ มีชีวิตที่ดี แล้วเรากลับมารู้สึกว่าตัวเองมันดีไม่พอ คุณเคยเป็นไหมนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมว่าชีวิตของคนเนี่ยมันมีเส้นทางที่แตกต่างกันนะเพื่อนๆ และบางทีเนี่ยคุณอาจจะกำลังเติบโตในวิถีของคุณเองโดยที่คุณไม่ทันสังเกตก็ได้ค่ะ เพราะฉะนั้น ให้คุณค่ากับตัวเองนะ แล้วก็ก้าวไปข้างหน้าด้วยจังหวะของตัวเอง คุณไม่ต้องไปวิ่งแข่งกับใครค่ะ คุณไม่ต้องไปแบบว่าเปรียบเทียบตัวเองกับใคร ใครเขาจะประสบความสำเร็จ ใครเขาจะมี มีอะไรที่มันมากมายกว่าที่คุณมีหรือไม่ ไม่ต้องไปสนใจค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าคุณเนี่ยก็มีวิถีชีวิตของคุณที่มันมีคุณค่าแล้วก็มีความหมายในแบบของคุณ หาความหมายตรงนั้นให้เจอค่ะ แล้วคุณจะรู้เลยว่า เฮ้ย จริงๆเราไม่ต้องแข่งกับใครเลยในชีวิตเนี้ย เราแข่งกับตัวเองนี่ก็แทบจะไม่ไหวแล้วนะคะ เพราะว่าความต้องการของเราเนี่ยก็เปลี่ยนแปลงตลอดนะ บางทีเรายัง ถามตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่าเราต้องการอะไร เราเกิดมาทำไม เราจะทำอะไร แค่นี้เราก็หาคำตอบไม่หวาดไม่ไหว เข้าใจตัวเองไม่หวาดไม่ไหวแล้วใช่ไหมคะ มันจะไม่มีเวลาไปแข่งกับใครแล้วเพื่อนๆ ตราบใดที่คุณหันกลับมาทำงานกับตัวคุณเองอ่ะ คุณจะเรียนรู้เลยว่าการพัฒนาตัวเองเนี่ย ทั้งเรื่องสติปัญญาแล้วก็กายภาพหรือว่าความคิดของเราเนี่ยค่ะ มันทำให้เราแบบเหมือนเป็นคนเต็มคนน่ะเพื่อนๆ เราจะเลิกวิ่งตามบางสิ่งบางอย่างที่มันแบบมันไม่ใช่ความจริงอีกต่อไปอะค่ะ ประมาณนั้นนะ เดี๋ยวดูอีกนะคะ โอ้โห เห็นไหม King แล้วก็ Queen of Wands มา <laughs> โอ้ ไพ่แบบขึ้นดีมากค่ะ โอเคนะ King of Wands เนี่ยก็บ่งบอกว่าคุณประสบความสำเร็จแน่นอนแหละในชีวิต อ่า เพื่อนๆบางคนอาจจะมีข่าวดีมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการงาน แต่ถ้าแม่หมอพูดถึงเรื่องของจิตวิญญาณเนี่ย เราอาจจะไม่ได้วัดกันในเรื่องของวัตถุหรือว่าการประสบความสำเร็จภายนอกนะคะ แต่มันหมายถึงคนที่แบบอยู่ในจุดที่ตัวเองสบายใจ อยู่ในจุดที่คุณมีความสุข อยู่ในจุดที่คุณมั่นใจแล้วก็เป็นตัวเองได้ เหมือนคุณแบบตกผลึกหลายๆอย่างแล้วในชีวิตอะค่ะ แล้วคุณก็แบบแล้วคุณก็รู้ด้วยว่ามันไม่มีความทุกข์ใดที่คงอยู่ตลอดไป มันไม่มีความสุขใดที่มันจีรัง แล้วมันเป็นการเปลี่ยนแปลงของชีวิตที่มันเกิดขึ้นในทุกๆวันอยู่แล้วนะคะ วันนี้คุณอาจจะมีความยากลำบาก พรุ่งนี้คุณอาจจะมีวันที่เต็มไปด้วยแสงสว่างและโอกาสใหม่ๆก็ได้อะไรประมาณนั้นนะ คือคุณเข้าใจคุณเรียนรู้จากความผิดพลาดนะคะ แล้วก็บางสิ่งบางอย่างที่คุณผ่านมา เพราะฉะนั้นแม่หมอเชื่อว่าขอแค่คุณเปิดใจนะ แล้วก็ไม่ยอมแพ้ค่ะ สิ่งดีๆนะมันเกิดขึ้นกับคุณแน่ๆเลยนะ แล้วก็ขอให้คุณเนี่ยนะคะ หันกลับมารักตัวเองให้เยอะๆ เวลาที่คุณรู้สึกเหนื่อย แล้วก็รู้สึกหมดแรง หมดกำลังใจอะค่ะ อยากให้คุณบอกตัวเองว่าคุณมีค่า แล้วคุณก็ทำดีที่สุดแล้ว ให้เวลากับตัวเองมากขึ้นนะคะ ดูแลสุขภาพกาย สุขภาพใจ อะไรที่มันเป็นภาระที่หนักเกินไป ก็ลองปล่อยวางดูบ้างนะ แล้วก็ให้โอกาสตัวเองเนี่ยได้พักจากความกดดันที่แบกรับเอาไว้นะคะ มันก็จะช่วยให้คุณเนี่ยมีชีวิตที่เบาสบายนะคะ แล้วก็ไม่ต้องไปกดดันตัวเองจาก บางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ใช่เราอะทุกคนทุกคนเคยเป็นไหมบางทีเรากดดันตัวเองเพราะว่าเรามัวไปมองคนอื่นมากเกินไปอย่างเงี้ยค่ะจนบางทีเราลืมไปเลยว่าเอ๊ะเราเราทำเพื่ออะไรเนี่ยเราทำเพื่อใครจริงๆแล้วเราทำเพื่อตัวเองหรือทำเพื่อเขาเหล่านั้นอะไรประมาณเนี้ยค่ะเพราะฉะนั้นอุปสรรคแล้วความเหนื่อยล้าเนี่ยมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของชีวิตเนาะนะคะแต่แต่สิ่งพวกนี้มันไม่ไม่ได้มากำหนดตัวตนหรือว่าคุณค่าในตัวเรานะคะขอแค่คุณเชื่อมั่นว่าคุณเนี่ยมีพลังที่จะผ่านไปได้เนาะในวันที่มันยากที่สุดลำบากที่สุดเนี่ยโลกก็คงยังหมุนต่อไปค่ะทุกคนแล้ววันใหม่เนี่ยมันก็ยังรอคอยคุณอยู่เสมอนะแม่หมอก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ สายลมแห่งรักจักรวาลเนี่ยก็อยากจะบอกคุณว่าคุณเก่งเสมอ แล้วคุณก็เป็นที่รักเสมอต่อให้ไม่มีใครที่รู้จักคุณดีเท่าตัวคุณต่อให้จะไม่มีใครที่เข้าใจคุณดีเท่าตัวคุณแต่เชื่อเถอะค่ะว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันกำลังนำพาคุณไปสู่จุดที่คุณคู่ควรแล้วก็ดีกับคุณเสมอต่อให้คุณเห็นด้วยหรือไม่ก็ตามเวลาที่คุณฟังคลิปนี้อยู่นะคะแม่หมอเชื่อว่าทุกอย่างเนี่ยมันเข้ามาในชีวิตเราเพื่อที่ให้เราเนี่ยสะท้อนกลับมามองตัวเองบางสิ่งบางอย่างเราหลงทางเนาะนะคะจักรวาลก็ส่งเหตุการณ์ส่งผู้คนมาให้เพื่อที่ให้คุณเนี่ยได้พิจารณาตัวเองเพราะฉะนั้นถ้าคุณพบเจอกับเหตุการณ์ที่มันเข้ามาเรื่อยๆซ้ำๆแบบเดิมๆเนี่ยค่ะก็เป็นสัญญาณแล้วว่าคุณต้องหยุดคิดนะแล้วก็พิจารณาว่าอะไรที่คุณทำไปแล้ว มันมันเป็นเขาเรียกอะไรมันเป็นการกระทำเดิมๆแล้วมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงชีวิตคุณอะมันถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องเปลี่ยนนะคะแล้วก็ทบทวนเรื่องราวต่างๆในชีวิตเพื่อที่คุณเนี่ยจะได้มีความสุขมากขึ้นแล้วก็อยู่บนเส้นทางที่คุณสามารถมีความมั่นใจแล้วก็เป็นตัวเองได้ในแบบที่คุณเป็นเป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดในแบบที่คุณเป็นนะคะก็น่าจะครบถ้วนแล้วนะสำหรับพลังงานในวันนี้นะคะหากคุณเพิ่งเข้ามาฟังคลิปนี้เป็นครั้งแรกก็ฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการอ่านไพ่ให้คุณด้วยนะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ